สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งส้มก็ต้องบอกว่าเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะ เข้ามานะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะ สำหรับในเรื่องของดวงดาวเนี่ยส้มมองว่า เอ่อ ดาวนะคะที่มาเจอเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวเจ้าเรือนราศีของคุณคือราหูนะคะ เขาได้ออก ออกแยกจากกันละ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะในเรื่อง เอ่อ เอกสารหลักฐานอะไรที่มีความวุ่นวายใจ นะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินต่างๆเนี่ย มองว่าดีขึ้น ต้องบอกแบบนี้แล้ว แล้วบางทีดีขึ้นมากด้วยนะคะ ในช่วงปักนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ เอ่อ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกับราหูเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว นะคะ ราหูเป็นดาวประจำราศีคุณ เพราะฉะนั้น โล่งโปร่งประกอบกับว่ามีอาทิตย์ นะคะ มีอาทิตย์เนี่ย เอ่อ อยู่ในเรือนการเงินของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาทิตย์ก็ยังส่งเสริมนะคะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่ นะคะ ในเรื่องของโอกาสใหญ่หรือเงินก้อนใหญ่อะไรที่ได้มาเนาะนะคะ ยังมีอยู่นะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง นะคะ เริ่มจากในเรื่องงานกันก่อนค่ะ ใบแรกขึ้นไพ่สี่เหรียญ โอ้ ทำงานแบบ เข้าใจเลยนะ ทำงานหาเงินเก็บเงิน ต้องระวังเรื่องสุขภาพหน่อย นะคะ เพราะว่า ขึ้นไพ่เดทขึ้นมานะคะ ดูแลเรื่องสุขภาพหน่อยนะ มันไม่ได้น่ากลัว อย่างนั้นหรอก ส้มต้องบอกแบบนี้ว่า ไพ่เดทมันมีระดับทั้งเบาและหนักเนาะ เออ ถ้าเกิดว่าคนป่วยๆมามากแล้วเนี่ย ก็ ก็ต้องดูแลตัวเองเยอะๆ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยป่วยเลยอ่ะ บางทีเราอาจจะแค่ทำงานหนักเกินตัว แล้วป่วยเป็นไข้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ คุณอาจจะต้องหาเวลาไปเช็คร่างกายบ้าง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ชาวกุมเนี่ยมีโอกาสในเรื่องการหาเงินได้เยอะ นะคะ พอมันมีเข้ามาเนี่ยโอกาสการหาเงินได้เยอะ พอมันมีเข้ามาเนาะ เราทำงานเยอะมากๆ เนี่ยเก็บงานไว้กับตัวทำงานเยอะมากๆ มันก็อาจจะมีผลกระทบกับสุขภาพร่างกาย ป่วยไข้เจ็บไข้ธรรมดาก็ได้นะ เพราะฉะนั้น อาจจะ ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆ อย่าอย่าโหมงานหนักเกิน เออต้องบอกแบบนี้นะ นะคะ งานที่ดีนะคะ ขึ้นไพ่เดทเนี่ย งานที่ดีจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศเนอะ หรือรอโอกาส เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับต่างประเทศบอกเลยว่าอันนี้ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งใบอ่ะมันมีทั้งเรื่องดีๆ แล้วก็เรื่องที่ต้องระวังนะ มัน มันมีทุกใบนะคะ ในส่วนของไพ่สี่เหรียญนะคะ งานที่เกี่ยวกับ การเงิน เออ งานที่เกี่ยวกับการเงิน ยานพาหนะแบบนี้นะคะ ดีมากๆ อสังหาต่างๆเนี่ยโดดเด่นเลยนะคะ เพราะว่า ขึ้นไพ่เอ่อสิบเหรียญด้วย นะคะ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยงานอสังหางานที่ บางทีเปิดร้านมีหน้าร้านเนี่ยลูกค้าเข้าเยอะมากๆ โดยเฉพาะ ช่วงวันที่ เอ่อ ยี่สิบ เป็นต้นไปเนาะ โห บอกเลย ไม่ว่าคุณจะทำออนไลน์หรือมีหน้าร้านก็ตามลูกค้าเยอะแบบ ท่วมท้น บางคนเนี่ยทำคลิปนะคะ เป็นไวรัลได้เลยนะ เดอะสตาร์ มีชื่อเสียงด้วยนะคะ บางคนเป็นอินฟลูงานเยอะ บางคนเป็นเอ่อ ในเรื่องของดารานักแสดงต่างๆนะ นะคะ โดดเด่นมากๆนะคะ งานเข้าแบบดีๆนะ นะคะ ได้พบปะผู้คนมากมาย ส้มมองว่าเหมือนคลิปที่แล้ว ก็ดีเนาะ นะคะ คลิปนี้นะ ก็โดดเด่นมากๆนะคะ สำหรับชาวกุมนะ เรื่องราวดีๆยังมีเข้ามาในเรื่องงานมากๆเลย ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ คุณได้รับโอกาสเพราะว่าตัวคุณน่ารักใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้องแหละ ก็เลยทำให้ได้รับโอกาสในเรื่องงานดีมากๆนะคะ นะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะ สิบเหรียญเนี่ย ต่อเนื่องเลย ส้มมองว่าคุณอาจจะจบ จบกับโปรเจกต์ เนาะ หรือจบกับธุรกิจหรืองานบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่ามัน ไม่คุ้มละ เออ นะคะ แต่พอมาจับใหม่เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะ มาจับอะไรใหม่ๆก็ดี สิ่งที่ทำให้คุณเครียดๆหน่อยนะ จะมาในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไป Wheel of Fortune หัวกลับ แล้วก็ สี่ถ้วย บางทีมันเป็นเรื่องคนรอบตัวเนาะ คนใกล้ชิด คนรอบตัวเนาะ ที่เรารู้สึกว่าแบบ เราอยากให้คนรักเรา เราไม่อยากมีปัญหากับใครนะ เอาง่ายๆนะ นะคะ ชาวกุมรู้สึกว่า เอ้ย เราไม่อยาก เรา เราไปทำงานอะ เราก็ไม่อยากมีปัญหากับใคร แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้ค่ะ บางทีเรื่องคนรอบตัว เรื่องบริวาร ก็ทำให้เรามีปัญหาแล้วก็เบื่อเบื่อหน่ายๆได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ ก็พยายามอย่าเอาใจไปใส่มาก แก้ปัญหาแล้วก็อย่าไปเครียดเกินไปเนาะ อืม นะคะ ถ้ามันเป็นอะไรที่เราเลี่ยงได้ก็ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจมาก ถ้าจำเป็นต้องทำงานร่วมด้วยนะคะ ก็ ก็อย่าเอาใจไปจดจ่อมากเกิน อย่าไปคาดหวังเนาะ เออ นะคะ ในส่วนของเงิน บอกเลยพอขึ้นไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะ เออ ดีแน่นอนนะคะ เรื่องเงินเนี่ย ในช่วงกลางเดือนเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ บางคนก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะมีในเรื่องของรถเนาะ นะคะ มีเกณฑ์ซื้อรถใหม่อย่างนี้ อ่ะ นะคะ ในบางคนซื้อที่ดินซื้อบ้าน บางคนเนี่ยมีเงินเข้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าขึ้นไพ่สิบเหรียญอย่างที่ส้มเคยบอกนะคะว่า บางคนนะคะ มีเป็นแสนเป็นล้าน แล้วแต่พื้นดวง พื้นดวงดีก็เป็นแสนเป็นล้าน พื้นดวงปานกลางก็เป็นพันเป็นหมื่นนะ ยังไงก็รับพลังงานดีๆไปก่อน ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ขึ้นง่ายๆเนาะนะคะ เออ ไพ่ใบนี้แหละที่ส้มบอกว่าเป็นเศรษฐีเงินล้านได้เนาะ สำหรับคนที่แบบพื้นดวงดี ทำดีนะคะ เออ ทำดีแล้วก็จับในธุรกิจที่มันแบบมีแนวโน้มที่ ที่จะได้เงินประมาณนี้นะ นะคะ มันก็ได้มาจริงๆนะคะ ในช่วงปักนี้เนาะ ในเรื่องเงิน มีเกณฑ์เสียเงินก้อน เพราะความไว้ใจความเมตตาอีกแล้ว แล้วก็มานั่งจับเจ่าเครียด ให้ระวังนะ <laughs> มีเกณฑ์เสียเงินก้อนกับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัว อืม แล้วคุณมานั่งเครียดทีหลังนะ ไม่อยากให้ชาวกุมมานั่งเครียดทีหลังอะ อย่างที่บอก ถ้าเราจะให้ก็อย่า อย่าไปคาดหวังมาก หรือไม่ให้เลย <laughs> หรือช่วยเหลือเท่าที่กำลังเราจะได้ก็พอ เนาะ ไม่ ไม่ต้องเกินกำลัง เดี๋ยวอะไรมันไม่ได้ดั่งใจ เดี๋ยวเราก็จะเครียดเปล่าๆ เอาพอประมาณแล้วกันนะคะ อืม มีเกณฑ์ใช้เงินเยอะเหมือนกัน ได้เงินมาเยอะก็มีเกณฑ์ใช้เงินเยอะ แต่ว่าบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องจ่ายก็ได้ ถ้าเรายังไม่พร้อมอ่ะ เออ นะคะ ถึงมีเกณฑ์ก็ตามนะ ในเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพนะคะ เป็นเรื่องสายตาเนาะ ดูแลสายตา แล้วก็ เอ่อ ทานน้ำน้อยอ่ะ มันก็อาจจะมีเรื่องท้องผูกหรือไขมันเข้ามา อืม นะคะ แม้ว่าบางคนน่ะ จะไม่ได้อ้วน นะ แต่การทานน้ำน้อยหรือว่า เอ่อ การที่อาจจะรับประทานไขมันเยอะเกินไปอย่างนี้เนาะ มันก็สะสมได้เนาะ Queen of Wands เอ่อ สุขภาพให้ระวังพวกความเครียดความดันด้วยนะคะ ในเรื่องของ โชคลาภมาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทั้งนั้นเลย ยานพาหนะ ผู้ชายชาวต่างชาติหรือผู้ชายมีเสน่ห์ ผู้หญิงที่ทำงานเก่งๆเลย ที่อยู่ใกล้คุณ เลขนำโชคนะได้ ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า นะ อืม นะคะ ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เลขห้ามาแรงอีกแล้วนะคะ ยังไม่จบ ยังไม่เลิก นะคะ เออ เพราะว่า ดาวห้าเขาเดินดีนะ เออ นะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่ Oracle นางฟ้าค่ะ มีอะไรจะบอก แนะนำเพิ่มนะคะ เป็นในแนวทางที่ดีให้กับชาวกุมเนาะ ใบแรกมาเลย perfect timing มันตอกย้ำเนาะ ตอกย้ำไพ่ยิปซีดีๆเนาะว่าช่วงเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่ สุดสุดๆอ่ะ ดีนะ เออ อย่าไปโฟกัสกับอะไร คนที่มันเป็น toxic อะ โฟกัสกับความสำเร็จในงานในเงินที่คุณได้รับนะ โอ้มันดีมาก นะคะ หลายคนอยากได้แบบคุณนะคะ บอกเลย Believe in yourself นะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง หากเรากำลังจะทำตามความฝัน ขอให้เชื่อมั่นว่าทำได้ หากเรากำลังจะทำอะไรที่ไม่ได้เดือดร้อนใคร และอันนั้นเป็นเป้าหมายเป็นความฝันที่ดีมากๆ ทำมันต่อไป เชื่อในตัวเองว่าเราทำได้นะ อย่าไปเอ่อฟังคนอื่นเยอะ distractions นะคะ หมายถึง เอ่อคำพูดของคนบางคนเราควรจะฟัง แต่คำพูดของคนบางคนก็ไม่ควรฟัง วิธีแยกก็คือ คนที่อยู่ดีๆมาพูด อะไรใส่เราโดยที่ไม่เคยเตือนเราในทางที่ดีเลยอะ แล้วอยู่ดีๆมาพูดแบบให้เราหยุดหรือ หรือพูดดูถูกงานเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นะคะ อันนี้อย่าไปใส่ใจ เนาะ มันไม่เป็นประโยชน์ มันไม่เป็นสาระเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเตือนที่เขาเคยเตือนเรามาตลอด เป็นคนที่หวังดีมาตลอด อันนี้เราควรรับฟัง นะคะ ประมาณนี้ ก็แยกๆประมาณนี้เนาะ ขอบคุณชาวกุมนะคะ ขอให้ชาวกุมมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ